ด้านการต่อสู้ของนายอุปกิตเองได้เข้าพบคณะทำการสอบสวนนะครับคดีฟอกเงินยันว่ายื่นตรวจสอบหนึ่งร้อยสิบสองบริษัทรับโอนเงินไม่ใช่ยื้อเวลาคดีตัวเอง และเตรียมจะเช็คบิลนะครับคนที่กลั่นแกล้ง ตามกันต่อนะครับเรื่องที่คุณรังสิมันต์โรม แถลงข่าวทุกสัปดาห์แล้วจี้ไปทุกสัปดาห์นั่นคือความคืบหน้าในการคดีกับสวทรงเอคนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วคุณรังสิมันต์ก็เอ่ยชื่อนั่นแหละว่าเป็นใครเป็นสวท่านไหนและก็อยู่ในขั้นของกระบวนการต่อสู้คดีนะครับ นะ คุณอุปกิตนี่ก็เป็นสวนะครับแล้วก็ถูกคุณรังสิมันต์กล่าวหา ว่าเป็นสวทรงเอไปเชื่อมโยงกับเงินที่เกี่ยวข้องกับทุนมินลัดและทุนมินลัดก็เป็นนักธุรกิจนักฟอกเงินของนะเครือข่ายมินออนไลน์ รัฐบาลเผด็จการในเวลานี้ของเมียนมานะครับ แล้วคุณรังสิมันต์ก็ตามต่ออย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บอกว่าผิดหวังนะล่าสุดกับการทำงานของอัยการ ที่คุณอุปกิตไปขอความเป็นธรรมและปรากฏว่ากระบวนการยุติธรรมในส่วนของอัยการมันล่าช้ายืดเยื้อออกไปนะครับคุณรังสิมันต์ก็ยังตามอยู่นะครับและเชื่อว่าตามทุกสัปดาห์ บอกว่าไม่กลัวติดคุกนะครับด้านการต่อสู้ของนายอุปกิตเองก็ล่าสุดได้เข้าพบคณะทำการสอบสวนนะครับคดีฟอกเงินยันว่ายื่นตรวจสอบหนึ่งร้อยสิบสองบริษัทรับโอนเงินไม่ใช่ยื้อเวลาคดีตัวเองและเตรียมจะเช็คบิลนะครับคนที่กลั่นแกล้งนั่นคือรังคุณรังสิมันต์นั่นแหละฮะในมุมมองของคุณอุปกิตเนี่ยมองว่าคุณรังสิมันต์ อาจจะกลั่นแกล้ง นะครับเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาคารถนนบรมราชชนนีแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพนายอุปกิตปาจาริยางกูล สมาชิกวุฒิสภาพร้อมด้วยพันตำรวจโทธนัสแสงอรุณทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมายได้ร่วมกันเดินทางไปพบกับคณะทำงานสอบสวนและพนักงานอัยการภายหลังที่ก่อนหน้านี้ได้มอบหมายให้ทนายความยื่นหนังสือแจ้งข้อเลื่อนนะครับแจ้งขอเลื่อน นะในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะขอเลื่อนจากชั้นอัยการนะครับวันนี้ก็ก็ก็ได้เวลาไปแล้วนายอุปกิตเนี่ยกล่าวว่ามารายงานตัวครับกับพนักงานสอบสวนทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายพนักงานอัยการเนื่องจากจริงๆแล้วกำหนดเดิมคือ สิบแปด เมษายนแต่ติดภารกิจนะเลยมาไม่ได้ก็มาวันนี้แทน นอกจากนี้ยังได้นำข้อมูลให้การเพิ่มเติมโดยจากเดิมเคยยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดซึ่งเป็นรายชื่อบริษัทกว่า แปดสิบ แห่งและตอนนี้เนี่ย มาพบอีกว่าอีก ยี่สิบหก บริษัทก็รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง บริษัทนะครับ และก็ต้องขอบคุณที่ให้ความเป็นธรรมซึ่งบริษัทเหล่านี้ได้ทำธุรกิจอยู่ในประเทศเมียนมานะยอมรับว่าบริษัทเหล่านี้ได้ทำธุรกิจอยู่ในประเทศเมียนมานะครับเช่นเดียวกับบริษัทอลัวกรุ๊ปโดยเป็นการโอนเงินผ่าน เอ็ม ซี แล้วก็ไม่ทราบนะได้ว่า เอ็ม ซี ใช้บัญชีใดโอนไปซึ่งมันต่างจากบริษัทอลัวกรุ๊ปนะครับเพราะทางบริษัทอลัวเนี่ยนะบริษัทอลัว เอ็ม ซี เนี่ยจะโอนไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามใบเสร็จซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจแต่ บริษัทหนึ่งร้อยสิบสองแห่งนี้เนี่ยโอนเงินจากบัญชียาเสพติดตรงเข้าบริษัทนะครับตรงนี้เราคิดว่าเพื่อความเสมอภาคเพื่อความเป็นธรรมเพื่อให้กฎหมายเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติจะต้องไม่ใช่การดำเนินการแค่บริษัทอลัว นะถ้าให้เป็นธรรมเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบไปสอบสวนทั้งหนึ่งร้อยสิบสองบริษัทเลยนะครับถ้าจะยึดเรื่องการโอนเงินเป็นที่ตั้งเนี่ย ต้องตรวจหมดเลยทั้งหนึ่งร้อยสิบสองบริษัทอันนี้คือคุณอุปกิตบอกนะครับ อย่างไรก็ตามขอฝากไปยังผู้อภิปรายที่ทำให้ตนเสียหายเป็นอย่างมากที่กล่าวพาดพิงว่าตนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งตนเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลย นะครับจะเห็นได้ว่าที่เขาเอามาอภิปรายเป็นการคุยกันระหว่างตนกับทุนมิลัดที่ผ่านมานานกว่าสิบปีแล้วและเป็นการคุยธุรกิจไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นายอุปกิตยังบอกว่าบริษัทอลัวกรุ๊ปเนี่ยหรือว่า พี เอ็น พี โอนเงินเข้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่เกี่ยวกับยาเสพติดและตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็น ไม่ได้ร่วมในอยู่ในกิจกรรมอะไร กับทั้งทางบริษัททั้งสิ้น ดังนั้นการที่มีคนมาปรับปรำตนเรื่องยาเสพติดจะขอดำเนินคดีถึงที่สุดโดยเฉพาะพวกเด็กเลี้ยงแกะนะครับอีกทั้งที่สำนักงานการสอบสวนที่นี่ จากครั้งสุดท้ายได้กล่าวหาตนเพียงสองข้อหาแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยในส่วนวันนี้ตนเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมจากนั้นทางอัยการจะนัดหมายเพื่อฟังคำสั่งคดีอีกครั้งหนึ่งนายอุปกิตเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมว่าได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับทางอัยการสูงสุดไปก่อนหน้านี้นะครับการยื่นก็เพียงเพื่อต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่าผู้ดำเนินธุรกิจในประเทศเมียนมาช่วงที่ด่านปิดต้องโอนเงินผ่าน เอ็ม ซี นะฮะซึ่งเป็นการโอนเงินตามปกติตามที่คุณอุปกิตอ้างไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทเหล่านี้ทั้งหนึ่งร้อยสิบสองแห่งไม่ผิดบริษัทอลัวกรุ๊ปก็จะไม่ผิดเช่นเดียวกันเพราะว่าพฤติกรรมการโอนเงินเนี่ยมันคล้ายกันมันเหมือนกันนะจะต้องไม่เลือกปฏิบัตินะจะมาเอาเป็นเอาตายกับบริษัทของตัวเองไม่ได้นะครับต้องไม่เลือกปฏิบัติบริษัทอลัวถูกดำเนินคดีอยู่บริษัทเดียวไม่ถูกต้องครับเพราะวิธีการโอนเงินเนี่ยคุณอุปกิตอ้างว่ามันเหมือนกันนะ ที่แกอ้างว่าเป็นการโอนผ่าน เอ็ม ซี นี่นะ เพราะบริษัทอื่นๆเนี่ยตนไม่เห็นมีการออกหมายเรียกไม่ถูกตรวจสอบเมื่อถามว่าการยื่นรายชื่อบริษัททั้งหนึ่งร้อยสิบสองแห่งเนี่ยเป็นการประวิงเวลาคดีหรือไม่นายอุปกิตชี้แจงว่าไม่ต้องการประวิงเวลาอะไรเพราะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรทางพนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมความคิดและความบริสุทธิ์ซึ่ง ความผิดและความบริสุทธิ์นะครับต้องรวบรวมมา ซึ่งการยื่นรายชื่อบริษัทเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของเราส่วนบริษัททั้งหมดล้วนเป็นบริษัทใหญ่ประกอบการค้านานาชนิดทั้งบริษัทที่ขายของปลีกวัสดุก่อสร้างเครื่องดื่มเหล็กเป็นต้นและบริษัทเหล่านี้ล้วนโอนเงินจากบัญชียาเสพติดทั้งสิ้นรวมถึงตนไม่หวาดหวั่นกับการยื่นบัญรายชื่อบริษัทเพราะเป็นรายชื่อที่ตนได้ไปคัดเอกสารมาจากศาลคัดอย่างถูกต้องซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราในอุปกิตระบุทิ้งท้ายด้วยนะฮะว่ากรณีนี้พันตำรวจโทมานะพงษ์วงวิวัฒน์วงพิพัฒน์นะครับ วงพิวัฒน์นะครับ นะมานะพงษ์ วงพิวัฒน์ นะครับ ตำรวจสน.พญาไทเนี่ยที่มีการเซ็นรับทราบทุกหน้าและก็ยังมีการแปลผิดโดยตั้งใจที่จะทำให้ตนเสียหายจนศาลออกหมายจับได้ในคราวเดียวกันอันนี้เป็นคู่กรณีของเขานะครับกับก่อนหน้านั้นอยู่ที่อื่นพอไปจับทุนมินลัดแล้วก็ เชื่อมโยงมายังสวอุปกิตก็ปรากฏว่าขอออกหมายจับสวอุปกิตนะครับ นายตำรวจคนนี้ตอนหลังโดนย้ายนะครับมาอยู่พญาไทนะครับนี่คุณอุปกิตก็บอกว่าทางคุณมณพงษ์เนี่ยพันตำรวจโทมณพงษ์เนี่ยตั้งใจทำให้ตนเสียหายจนศาลออกหมายจับในคราวนั้นแต่จริงๆเนี่ยต้องขอหมายเรียกก่อนตามกระบวนการก็ผิดมาตลอดเพราะผู้บังคับบัญชาไม่ทราบและทางศาลก็ไม่ได้แจ้งผู้พิพากษาว่าผู้ถูกออกหมายจับเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งการที่มีระเบียบเหล่านี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการกลั่นแกล้งทั้งนี้ตนยืนยันว่าจะฟ้องคนอื่นเพิ่มเติมแน่นอนในส่วนของคนที่ใส่ร้ายปรับปังปรักปรำตนในเรื่องยาเสพติดทำให้เสียชื่อเสียงด้วยครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์